สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 18 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 3 3 ก็มาอยู่นะ แต่ว่านะทุกคนนะออกเปิ้ล33 3 อื่นก็ไม่ได้ออก 33 นะ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกติเนาะพิเศษออกมา 33 นะ 33 นะ 3 มาอยู่แต่ว่านั่นแหละ ออกเป็นเลขเบิ้ลนะก็ ไม่เข้าเนาะก็ ผมก็ไม่ได้จับเลขเบิ้ลให้นะ ออกมาเลขเบิ้ลก็คือจบเลย เอาใหม่แล้วกันเนาะ เอาใหม่ละกัน ถ้าพี่ๆอยากจับ3อีกก็จับได้นะ สูตรก็มา3อยู่นะ ถ้าอยากเล่นเลข3อีกนะ แต่ว่าวันนี้ขอเอา1ละกันนะ เพราะว่า1นี่มาบ่อยนะ มาเกือบทุกวันเลยก็ ลองดูบ้างนะ ลองจับ1บ้าง16 15 13 18 19 12นะ2ดีกว่า <coughs> อ่ะวันนี้1แน่นอนนะครับผม มี1มาแน่นอนนะ รอบที่เน้นผมเน้นพิเศษผมเน้นปกติมากกว่านะ ปกติกับ V เนี่ย <coughs> พิเศษก็เผื่อไว้นะครับผมนะ ตัวเน้นก็จะมี16 15 13 แล้วก็18 16 15 13 18 นะครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์ ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ